อันนี้ไปรองพื้นนะคะ
คราวหน้านะคุณ
ฉันจะไปหามา
เราจะแบบว่าออก แบบนี้เลยละ แต่งหน้า
รองพื้น
เพราะว่าอันนี้ก็คือติดทนนานไม่ต้องว่าหามาเทียมปัดแก้มทีนึง
อ๋อ อืม
นี่คือรองพื้นเฉยๆ
ค่ะ
เมื่อแรงมันคือสีออกใช่ไหม เห็นอะไร
เดี๋ยว
การรองพื้นนะคะเนี่ย
เอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
หน้าผากโหนกแก้มทั้งสองข้าง
ได้
แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้เป็นแก้ม
ถ้าไม่กลัวสิวป่ะ
เป็นพีชพีชนิดหนึ่งนะคะ
โอเคนะคะคุณพี่
วันนี้นี่คือเต็มใช่ไหมคะ
อ่าเจ็บ
กะเต็มนะคะ
คิ้วหลับตาแป๊บนึง
นี่ก็ลงที่ คิ้วเออไม่ใช่
เปลือกตาบนนะคะ
เปลือกตาบน นะคะให้ดูเป็นสว่างเป็นเหมือนจะไฮไลท์ไหมคะหรือยังไงคะ
ใช่อ่ะอันรองพื้นอ่ะ
ไฮไลท์ รองพื้นเหมือนกัน
ไฮไลท์เหมือนกัน
รองพื้นหลายส่วนมากนะคะเมื่อกี้นี่ หนกหนกหนกคิ้วเออหนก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 แก้มหน้าผากแล้วก็มาที่เปลือกตาทั้งสองข้าง
อันนี้จมูกมีเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไฮไลท์จมูก
อ๋อ ดั้งโด่งแล้ว
จมูกไม่ต้อง
ด้านด้านดูก่อน
ดั้งโด่งมากแล้ว
จังหวะนี้เอ่อ makeup artist วิ่งไปไหนไม่ทราบนะคะ <laughs> กันได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืม ปวดปวดชิงช่องนะคะ
ไปรับทิชชู่ ใช้พวกเราก็ได้นะคะเราวิ่งให้
ค่ะ
ไม่เป็นไร
แม่เยอะ
ของพี่ยุนะอนุญาต
อยู่เลยถูกต้อง
ไม่อนุญาตแบบ
แป้งฝุ่นตบเข้าไปหนึ่งรอบ
จริงๆนะพี่ยุไม่มีผ้า มา
มาคลุมใช่ไหมคะ
เออมาคลุมไอ้เสื้อเพื่อนน้อย
ไอ้อือหือคุณ
โอเคค่ะ
แค่นี้ก็เอาแล้ว
อืม
ค่ะอ้าวเวีย
ได้ละ
อ่ะเพราะว่าคิ้วตัวนี้จะเป๊ะ
ใส่เสื้อเกราะใช่ไหมคะ
เจอเสื้อเจาะแล้ว
โอเคได้ ตอนนี้น่าจะเหลืองนิดนึงพี่ยุ
เหรอ
ขาวเหลือง
ต้องให้หน้าเหลืองอยู่
ไม่ใช่หน้าพี่ยุจะเหลืองนิดนึง
อืม
อันแจ็คเพิ่นหันไปตั้งแทนที่เพิ่นสิหันหน้ามาทางเฮา
ตอนนี้
อัน ไปหันสิกล้องครับคุณเด้
เอามาเลยขยับกล้องให้พี่ยูไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตามให้เอง
บอกเดี๋ยวว้าวเว้ย ก็อยากงามนะ
แล้วนะคะ
นี่คือไฮไลท์ไหมฮะ
จ้ะน่าจะสว่างสวัยค่ะที่มา
โอเคเพิ่มความสว่างนะด้วยการไฮไลท์ลงไฮไลท์ โหนกหน้าผาก โหนกแก้มหน้าผากคาง
ไม่จะลงขนาดนี้ก็ได้
เพิ่มความสว่างเวลาไฟกระทบมีความเป็น shimmer ไหมคะ
ค่ะ
น่าจะมีนิดนึง
ต้องมีนิดนึง
เขียนให้ได้รูปคิ้ว เนรมิตคิ้วขึ้นมาแล้ว
อือฮึ
เริ่มอีกหนึ่งข้าง เป็นโครงขึ้นมาแล้ว